โอ้โห ฝนฟ้ากระหน่ำเสียงฟ้าคำรามดูน่ากลัวแปดแปด วันนี้ฝนตกครับ ตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ฝนตก โอ้โห มีความชุ่มฉ่ำ และต้นหญ้ามันก็จะงอกขึ้นมาอีกแม่เจ้า โอ้โห ดูต้นใบยี่หร่าของผมนี่สวยงามมากเลย หลังจากที่ว่ามันเกือบตายนะต้นยี่หร่าเนี่ย เกือบตายเกือบตายนะฮะแต่สุดท้ายแล้วมันก็รอดจนได้นะครับรู้ไหมครับว่า ใส่ปุ๋ยอะไรมันงามขนาดนี้ <laughs> ไม่อยากจะบอกเลย เดี๋ยว ใครแย่งสูตรไปนะฮะ <laughs> บอกก็ได้ครับ ก็ ใส่ปุ๋ยเม็ดเขียวๆเนี่ย สูตรเสมอ16 16 16มันจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ มันจะงามมากเลยครับดูเลยโอ้โหแต่รดน้ำมันทุกวันนะมันขาดน้ำไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนนี้มันไม่มีใบเลยนะมันโล้นเลยแล้วมันเหี่ยวแบบโอ้มันเหมือนจะตายอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมก็คิดว่ามันแก่แล้วมันจะตายไปเองแต่เปล่าไม่ใช่นะฮะ มันขาดปุ๋ยครับ ปรากฏว่าเราใส่ปุ๋ยนะฮะแล้วเราก็รดน้ำมันทุกวันทุกวันนะฮะมันก็โตนะฮะปุ๋ยแบบนี้ น่าจะสูตร16 16 16หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมซื้อมากระสอบหนึ่งเอามาใส่ต้นหมากด้วย มันเลยงามงามมากเลยดูดิโอ้โห วันนี้ฝนตกครับ มีความชุ่มฉ่ำ หน้าบ้านผมจะมีต้นมะพร้าวอยู่3ต้นนะฮะ นู่นอีกต้นหนึ่งครับต้นนู้นนะเกือบตายแล้วเพราะมันโดนไฟ แล้วมีต้นหมากอยู่ต้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆบ้านของผมนะครับ ตอนนี้รถก็จอดอยู่ในบ้าน ก็คือไม่ไปไหนครับวันนี้ โอ้อยากทำหลังคาบ้านใหม่จังเลยเอ้ยไม่ใช่หลังคาบ้านหลังคา <laughs> ที่เก็บของนะครับ มันน้ำมันรั่วนะฮะนี่ครับบรรยากาศข้างบ้านเอ้ยตอนนี้ก็เก็บ เต็นท์ไปแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราหมดฤดูแคมปิ้ง <laughs> คือผมเดินทางบ่อยนะช่วงนี้ก็เลยไม่ได้แคมปิ้งอยู่ข้างบ้าน จะข้างบ้านก็จะมีต้น น้อยหน่าอยู่ต้นหนึ่งอยู่มาประมาณ3 ปีแล้วโตได้แค่นี้เองก็ไม่เข้าใจกับมันเหมือนกันนะครับ ทำไมมันโตแค่นี้ มีต้นมะม่วง1ต้น ต้นมะม่วงนี่ก็ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่าผมลานใบมันเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันไม่มีลูกนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันไม่ได้ถูกผสมพันธุ์หรือยังไงก็ไม่แน่ใจ <laughs> ส่วนต้นมะม่วงข้างบ้านนู่นมีครับนะฮะ3ต้นนะฮะ ลูกนี่โคตรดกอ่ะนะฮะจะให้ดูครับนี่ มะม่วงนี่ลูกโคตรดกอ่ะ หน่วยอยู่ฝั่งนู้นอ่ะต้นนู้นน่ะโคตรดกอ่ะหน่วย ต้นนี่ ลูกนี่แทบจะบอกว่าติดพื้นดินน่ะนะครับ โอ้โห ฝนตกครับวันนี้นะบรรยากาศชุ่มชื่นร่มเย็นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูหลังบ้านครับ และนี่ก็คือบรรยากาศหลังบ้านครับให้เพื่อนๆดูครับ มันจะมีความชุ่มชื่นร่มเย็นมากๆเลย เดี๋ยวอีกหน่อยนึงนี่ถ้าฝนตกแล้วก็จะโอ้โหหญ้าก็จะรกอีกแล้วฮะ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าฤดูแห้งแล้งของจังหวัดตราดนั้นก็จะหมดไปนะครับ ฤดูฝนก็จะ ย่างกายเข้ามาแล้วเห็นไหมครับโอ้โหฝนตกครับบรรยากาศดีฮะจะให้ดูครับนี่ครับแล้วก็ ตรงนี้ ท้องนา เป็นสวนหมากของผมครับ2 ไร่กว่าๆปลูกหมากไปก็ประมาณได้200 กว่าต้น แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นต้นหมากเลย เห็นครับนะฮะมันก็โตนะฮะมันก็โตเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่ายังปลูกหมากได้ไม่หมดนะครับยังเหลืออีกนิดนึงนะเพราะว่าที่ผมชำใหม่ๆนั้นยังไม่โตนะครับ ก็รอให้มันโตนิดนึงเนาะเราจะได้ ปลูกให้หมดนะครับ ผมคิดว่าปีหน้านะครับก็คงจะมีต้นหมากให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะว่าหลังบ้านของผมนั้นต้นหมากน่าจะสูงประมาณได้สัก1 เมตรก็ยังดีนะครับ อาจจะโตช้านิดนึงนะเพราะว่าที่ผมเนี่ยมันเป็นที่ที่น้ำท่วมแล้วก็มันเป็นที่ทรายด้วยเวลาที่ฝนตกหนักๆจริงๆน้ำมันท่วมนะครับ แต่ผมทำการเจาะรางขุดรางไว้ นะฮะก็ถ้าน้ำมันท่วมมากๆเวลาฝนหยุดตกปุ๊บแค่ประมาณ1 วันมันก็ไม่ท่วมแล้วครับนะมันก็น้ำก็ถูกระบายออกไปส่วนตรงนี้จะเป็นสระนะครับ สระน้ำก็ แห้งแล้งอยู่พอสมควร แต่ว่า หลังจากนี้นะฮะ นี่ก็ย่างก้าวเข้ามาเดือนมีนาแล้วนะครับมีนาปุ๊บนี่ก็ฝนก็จะเริ่มตกแล้วฮะ ใครๆบอกว่าเฮ้ยมีนาเมษานี่มันหน้าร้อนไม่ใช่ครับนะฮะจังหวัดตราดบ้านผมนี่ก็คือจะกลายเป็นหน้าฝนแล้วครับเพราะว่าฝนมันจะเริ่มโปรยปลายมาแล้วฮะปีนี้รู้สึกว่าฝนจะมาเร็วด้วยนะครับ ก็โอเคนะ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นลานปูนเก่านะครับนะฮะเดี๋ยวในอนาคตผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกนะครับโอ้ยฝาแลบฝาแลบ ผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ปั้งโอ้โห ดังสนั่นดีเหลือเกิน ผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกนะฮะก็จะเอาปูนน่าจะเอาปูนตรงนี้ออกไปแล้วก็เอาไปไว้ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ คิดว่าน่าจะใช้ลานปูนตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับในอนาคตผมอาจจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในลานปูนตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้สำหรับ เก็บหมากแล้วเอามาตากก็ได้นะครับนะฮะ มันก็เป็นพื้นที่ที่ใช้สอยประโยชน์ได้แต่ตอนนี้มันยังมีพวกอิฐบล็อกนะครับซึ่งมันยังอยู่ในลานตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราลองเคลียร์นะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ดูกันอาจจะเป็นลานแคมปิ้งก็ได้นะ อาจจะเป็นลานแคมปิ้งไว้สำหรับเผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านผมเนี่ยก็จะให้มากางเต็นท์นอนกันแถวนี้นะครับถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้สะอาดนะครับมันก็สามารถที่จะ พูดง่ายๆว่าสามารถที่จะเอาไว้กางเต็นท์นอนได้
โอ้ยฝนตกแล้ว ฝนตกฟ้าผ่าเบี้ยงเบี้ยงไม่ไหวแล้ว bye bye ลากันไปก่อนแล้วนะครับ bye bye อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ